ตัวอ้ายนี่เป็นผู้เบากรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของงานมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามคงบ่
เก็บของเนี่ย
สวัสดีครับโอเค <laughs> ถือว่ากูเปิดคลิปแล้ว
กูจำได้ว่าอะไร
จำได้ว่า
แค่ลงน้ำมันก็เสีย stamina แล้วขนาดขี่เรือมันยังเสีย
จริงเหรอ ไอ้เชี่ยโอ้ว้าว
เออ
เชี่ย
โหล โอ้โอ้เออโอ้โอ้
เออโอ้กระตุกกระตุกกระตุกไอ้เหี้ย
มันเพิ่งโหลดมา
ชูด้วยกูกระตุก
กูจะบอกว่ากูตกปลาไม่เป็น
ไอ้เหี้ยจริงจัง คือ
เมื่อไหร่ปลามันจะตก
คือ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  กู
ไม่ได้ลากไม่ได้
กูกระตุกมากๆมึง
โอ้ my god ทำยังไงดีครับ
ถ้าเรื่องกูตักกูปรับให้มันนี่ก่อน
ตอนนี้กูรู้สึกว่าต้องขยาย
ใช่แต่มันกระตุกมากๆมึง กูต้อง
กูไหว
กูไม่ไหว
กูไหว
มึงไอ้นี่ก่อนเลยกูรอโหลดแมปก่อน
โอเคโอเค
อาชิบหายกระตุกมาก
อ้าวบัก ไก่เอ้ย
ๆโอเคของมาจากฝั่งนู้นใช่ไหม
ฉลาวฉลาด ก็ทำให้มันพอเดินได้หน่อย
โอ้ยเหี้ยของยังแบบกระตุกอยู่อะ ว้ายนะหิน โอ้โหกระตุก
ไอชิบหายไม่พอทำโต๊ะครับไม่เป็นไรเก็บเหล็ก
ไม่ต้องต่อยาวๆก็ได้นะ
ทอง
ส่ง
อู้เสียแต่
มันกระตุกอะไอ้เชี่ยคอมกูกากเกินไป ทำไงดีวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รีเซอร์เพไม่ใช่ควบคุมวิวทัศน์ละกัน
แปะแปะ
แป๊บนึง
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จริง
ใส่ skin ยังไงใส่
20
skin ยังไง ไอเฮียตอมใส่
ไม่รู้สิ
skin ยังไง
ของ
มันเป็น skin ยังไง
ของกูใส่ skin เพราะว่า กูเล่น Minecraft เถื่อนเนี่ยเออแล้วมันก็แบบมันก็จะมี ที่อะไรวะมันก็จะมีเว็บอะแล้วเขาก็อยากให้ใส่ skin อะ ล็อก
ทำไม่เป็น
login แล้วก็ใส่ skin
มันกลิ่นเหม็นหึ่งเลยเพื่อนกูแดกเนื้อซอมบี้แบบ
มึงเชื่อปะกูโคตรโง่เลย
กูติดเชื้อซอมบี้เลยติดเชื้อ
คุยยังทำไมต้องมาฆ่ากูกูจะตกปลาเนี่ย
ซอมบี้
ซอมบี้
ซอมบี้กำเริบไงเพื่อน ก็ฆ่า
สวัสดีครับผมในเราเพื่อช่องตอบเสร็จวันนี้ก็จะมาเล่น
เฮ้ย
Minecraft EP.2 นะครับผม
กูแดกเนื้อซอมบี้แต่อาหารกูไม่ลด เองอาหารกูไม่ลด
จริงเหรอ ทำไมอาหารไม่ลด
เออ
บ้าบ้ากับบ้านะ
จริงๆลองแดกดิ
เนี่ยมันลงไปข้างล่างอีกแล้วอ่ะมึง
อาหารกูไม่ลดเลยอาหารกูเต็มเปี่ยม
คุยเหอะ
อ้าว
แม่งอุ้ยหิน
ถ้ากูออกเซิร์ฟไปใส่ skin มันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิมึงเล่นในไหนอะ
กูเล่น Minecraft เถื่อนนะเพื่อน
เถื่อน แอปไหนล่ะ
ก็แอปเดียวกันมัน
อ๋อก็เว็บมันจะมีเว็บอ่ะ
เอาก็ออกเซิร์ฟมันก็ต้องออกเซิร์ฟด้วยนะ
ใช่ออกไปรีใหม่
เพราะมันจะ เดี๋ยวก็รีใหม่โอเคนะ
อืม
สอนกูก่อน มันจะเตะมึงออกเลย
ใช่
เข้ามาได้แล้วว้าว
ว้าวโอเค
skin สุดหล่อเท่ของกูมันหล่อเท่มาก
ใช่มันหล่อเท่มาก กูต้องการตายอ่ะมึงอย่าแต่อย่าเพิ่งตีกูนะกูต้องเอาของเก็บก่อน
โอเคแล้วเรากูจะฆ่ามึงสมใจอยาก
ตีเลย เออนั่นแหละ ไอ้พอเฮ้ยเสียเลือดกูไอ้นี่แล้ว
ตีอย่างเดียว
อุ้ยเชี่ย นี่บล็อกหินนี่อะไรกูไม่ได้จะบอกว่าบล็อกหินกูจะบอกว่าบล็อกดิน
มีเหล็กตั้ง21 อัน
แต่หินไม่มีเลย สี่
หินมี
ฮะ
12อัน
16อันแล้วเหรอ
16 อันแล้ว
นั่นนะหินมันลอยไปนู่นแล้ว
เออ กูดองไว้เยอะ
อ๋อเนี่ย ไม่พื้นบ้านเราต้องเป็นหลากหลายสีเว้ยเฮ้ยเหมือนกับไอ้อันนั้นอะ
ทำที่ปลูกต้นไม้ต่อดีกว่า
ระเบิด เกาะแม่งตุ้มเลยหาลากแล้วกูไม่อยู่ด้วย
อยู่ดีๆอยู่ๆมอนแม่งเกิดมาแล้วก็ กูมีที่จุดไฟอยู่กูก็จุดแม่ง
เฮ้ย อืม แวบแวบ
อ้าววางผิดอีกกู
แต๊บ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 
ไอ้เหี้ยกว้างขึ้นเยอะเลยเพื่อน
ใช่แล้วไอเนี่ยท็อตอะ ยิ่ง
ไม่มี
<laughs> ยิ่งกว้างก็ต้องมีท็อตด้วยนะ
ชิปหายแล้วกู
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้นะไอ้เหี้ย ปักก่อน กูปักไว้ตรงนี้ แล้วก็ปักไว้ตรงนี้ แล้วก็ปักไว้ตรงนี้
วางมาโอ้ไม่เหี้ย วางผิดอีกกู
แล้วก็ปักไว้ตรงนี้
ตรงนั้นด้วยเพื่อนไอ้ที่อย่างเยอะเลย
ตรงไหน
ตรงที่กูวางไว้ ดินอย่างเยอะเลยอ่ะ
บล็อกไม้ก็เยอะ
54อันอ่ะ
แต่หินแม่งน่าสงสาร
ไม้กูมี64อันกับอีก 48เกินไป
เคย เราอยากได้ใยแมงมุม
ไม้หลากหลายสีนี่มันสวยจริงๆเลย
เราจะทำฟาร์ม monster อีกไหม
ทำดิ
โอเค เราต้องเรา
แต่อันเนี้ยเหมือนจะทำง่ายกว่าเพราะว่าบล็อกมันมาลื่น
ใช่ใช่ แต่กูคิดว่ากูจะวาง อะไรวะ กูจะขยับกล่องอะเอาบ้านอยู่ไหนก่อน ตรงนี้เนี่ย อันตรงเนี้ยจะตรงหญ้าน่าจะเป็นสวนบ้านได้อยู่แถวๆไม้นี่แหละ
ไม่รู้ดิ
เพราะกูรู้สึก
โอ้ตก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 
ว้าวบล็อก slab ป่ะวะ ไม่ใช่ คุยคือกูนึกว่า slab
เออว่ะ
เออทำไมมึงไม่ทำเป็น slab
สแลบ
ไอ้เหี้ย
เพิ่งนึกได้ไอ้สัตว์ เปลืองไม้กู
เออเปลืองชิบหายเลย ตอนนี้เราก็ได้แค่วิ่งเก็บของ
ตอนนี้กูทำได้แค่ขยายพื้นที่
ทำบล็อก slab ซะ นี่เราจะแล้วต้นอ้อยเอามาไว้ทำอะไรอะ ไอ้ชิบหายแล้วกูจะปลูกมาทำไม
ไม่รู้
ปลูกให้มันเป็นหน่อไม้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยหยิบแดก
เกินไปว่ะชั่วจริงๆ
เหลือท็อตอยู่2อันเนี่ยมึง เอาเก็บไว้ก่อน กูอยากได้ resource pack ที่มันลื่นๆ
ลองไปหาใน YouTube สิ
กูหาแล้วมีแต่แบบอันกระตุกอะ คอมกูมันกากเกินไปไงเออ
ไอ้เหี้ย กูตกใจเลยเหี้ยอีซอมบี้เวนมึงทำให้กูดู
นี่มึง
แย่ไอ้สัตว์
ว่าฝนตกดอกทองเอ้ย
แหลกอีก
ใช่
ใช่ไหม
แล้วประเด็นคือกูต้องตกปลาแล้วแหละ แล้วกูขอไปตายก่อนละกัน
แทนที่มึงจะอัดเป็น Bandicam อ่ะเดี๋ยวกูทิ้งลิงก์ให้ มันอัดดีกว่าด้วยแล้วก็ชัดกว่าด้วย
แล้ว ของกูไม่กล้าอาชัด
กูเห็นภาพ OBS มึงกระโปงชิบหาย
เอาไอ้เหี้ยทำไมกูเออสักแหละฆ่ากูซะ
บัว
รั้วก็ไม้อยู่ตรงกลางอะ
ทำรั้วยังไงอ่ะ
ไม้ stick นะไม้ stick
ไม้ส ไม้สติ๊ก
ใช่สองอัน บนล่าง
ละ
ตกปลาดีกว่า
ถ้าทำไม้ คนละสีมันก็ไม่ได้อีกโอ้
โอ้ยมึงอย่าเลยขนาดอันเก่าไอ map อันนี้ one shader กูยังทำแบบนั้นเลย ขนาดผืนอันนี้ผืนที่อะไรอะพื้นมึงยังทำเป็นสีอันนี้เลย
เกลียดเกมนี้
มึงดูสีพื้นสิมึงเห็นไหมเนี่ย แล้วมึงจะไปจริงอะไรจริงจังอะไรกับไอ้รั้ว
อ่ะ กูจะทำที่กันฝน
โอเคทำด้วยสแลบแล้วกัน
มันจะเยอะมากเลยแล้วก็ไม้แล้วก็บล็อกไม้ ไม่ใช่บล็อกไม้ดิใบไม้มันอะ
กูหิวว่ะไอ้เหี้ย
กระโดดน้ำตายเลย เราเล่นในกล่องมีปลาอยู่
เออเนาะ กระโดดน้ำตายดีกว่า ง่ายกว่า
โอเค มึงอยู่ไหน
เดี๋ยวจะทำหลังคาหลากหลายสี
มึงอยู่ไหนวะอีเหี้ย ชื่อกูด้วย มึงอยู่ไหน
อะไร กูกำลังต่อเติมสแลบ
ทำไมกูไม่เห็นชื่อเวง
กูก็ไม่ค่อยเห็นชื่อมึงเหมือนกัน
ชื่อมึงอยู่บนสแลบอะ
อย่าโอ้ย
เคย
กวนตีน
โอ้ยเหี้ย
กวนตีนกวน
เก็บปลาก่อนแป๊บนึง
กวน กวนตีนกวนตีนกวนตีน
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันได้เก็บเบ็ดเลย
กวนตีน อืม
กูจะได้นี่เอา
ไอเวนี่กูต้องขึ้นไปใหม่เลย
ฆ่ากูดิ ฆ่ากู ฆ่ากูกูต้องการอาหารนั่นแหละ โอ้กระตุก
อาหารก็จะหมดหลอดแล้วแต่ช่างแม่ง เราจะต่อเติมสแลบให้ครบก่อนโอเค
ทำไมต้องมีไอ้เชี่ยนี่อะไรวะ หินเหล็กไฟหินเหล็กไฟเอามาทำอะไรได้แค่ทำแบบไฟแช็กแค่เนี้ย ถ้าจะทำไฟแช็กแค่นี้แล้วก็ต้องเอามาทำไมเหรอกูต้องการแค่แบบ หินเยอะๆกูต้องการแค่หินเยอะๆมันเข้าใจไหมเกมมาครับ ฮะ
เกมโง่
ใช่ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ หิน ก็เป็นอย่างนี้อันเนอะ เป็นไงมาแล้ว
สั่งอะไรไว้นี่
ทำโชคชะตากูไม่ดีเลย แม่ง ทำแขนกูชนกับประตู
วะ
มึงใส่แมสด้วยว่ะเอาว่ะกูเพิ่งเห็น
ยากใช่ไหม
กูเจ็บประตูเอ้ยกูเจ็บประตู
กูสังเกตเหมือนกัน
ทำไม
มึงใส่แมส
อันนี้ซากเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเราจะขยายเกาะก่อน
ไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอไอ้ชั่ว
ไม่อะมึงทำเลย
เลวจริงๆ
โอเค หมอ พ่อเรียก กลับบ้านไอ้นั่นอันนั้นแม่เรียก เอากูเปิดให้แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ
อะไรเหรอ ใช่ใช่ อยากเอาไปให้แป๊บนึง
ไม่ถึงจริงๆ
จะเอาไปให้
ไม่ถึง
โอ้ให้กูไปซื้อของอีกอะ เออมา มา อยากไป
กูอยู่
ซื้อของ
ไม่เหมือน โอเคตกไป ของเราโอ้ย อะไร
เป็นคนยังไงที่แบบอาชีพทั้งที่แบบอยู่ละ
ไม่รู้
ที่เรายังอยู่ด้วยกันคือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่กันนี่สิ่งสำคัญที่ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน ตาหวาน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  ตาหวาน
อะไรของมึงเสียบอันนี้หรือเปล่า
โมเสสกับช่อง
แป๊บแป๊บนะโอเค โอเคโอเคโอเคโอ้โห โหมันเลยมาแป๊บเดียวของเยอะมาก แป๊บเดียวแต่ก็นานอยู่นะเออ
โคตรนานอ่ะจะบอก อย่างนานอ่ะ จะบอกว่ามัน นาน
ของเยอะมากโอ้โหสลับอีก
มาก มวก เนี่ยคาหมี คาเหมคาหมุยคาหมุน
แป๊บนึงนะ เมื่อกี้คนทักแชทมา
แป๊บนึงนะคือกันครับ
เราไม่ต้องการมา เราไม่อยากเสียตังค์เราไม่มี
โอเค
นี่เราต้อง
โอเค dead cars rush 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 โอ้ยเชี่ย โอเคฮัทปิดไมค์ โอเคโอเค
กระโดด ไปเลย
โอเคมา กูขอโกงสักพักหนึ่งได้ไหมกูอยากไปถ่ายรูปเฉยๆหรือว่าเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนท้ายก็ได้เออเดี๋ยวค่อยถ่าย ตอนนี้กล้องเด้อครับ กล้องมันเต็มเบิดแล้ว มันบ่เบิดหรอกครับ มันใกล้จะเบิดแล้ว
มันใกล้จะแบตหมดแล้ว
น้องฮาร์ซี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหหลังคาหลากสีเป็นไงอย่างเท่ กูต้องสร้างบ้านอ๋อสแลบ มันจะกรีดทำไม
ตอนเนี้ยแบบ ก็ไม่ชอบอยู่ตรงนั้นมันมาก ตาย
ก็ไม่ต้องสร้างหลังคาแล้วปะ
แล้วแบบเล่นแมปอะไรของพี่ตอนเนี่ยโมแค่
มันไม่ต้องสร้างหลังคาแล้วเว้ยเพราะหลังคามันมีอันนี้เว้ย
เขาถามให้ว่าโมอ่ะแอบพาเพื่อนไปตายด้วย แล้วโมก็เอาของไว้ข้างนอกให้หมดก่อนต่อไปค่อยมาเก็บ
กูเหนื่อยใจ
ไปพาเพื่อนไปตายนะครับ
ไม้อยู่ไสเนี่ยล่ะ อยากได้เป็นไม้เนี่ย
ไม้มาคู่
เดี๋ยวปลูกไม้ก่อนปลูกต้นไม้
หรือว่าจะปลูกโม อันนี้เดินชิวๆนะครับอันนี้เดินชิวๆมา ชิวๆ
แป๊บนึงนะขอโกงก่อนแป๊บนึง เนื่องจากว่าไม่ได้รับอนุญาต บอกปราบเราไม่สามารถโกงได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เรามีวิธีละ
มา
กูจะไปถ่ายรูป
มาเลยมาเลยมาเลย
แป๊บนึงกูจะไปถ่ายรูป
ชุ่มไปเสี่ยวไม่ลา
เช้าจริง
เชี่ยภาพแม่งไม่ได้เลย อยู่ไกลเลยเสียสเตล โมตอบให้หน่อยดิ
อะไรเหรอ
ไอชิปหายกูตายแน่ๆบล็อกแม่งขุดช้ามาก
อะไรอ่ะไม่รู้จัก
ไม้ที่เขาให้มาวันเนี้ย
ไม่โมไม่รู้จัก
เอาแล้วกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมึงอะไอหมูกูจะเข้า
โม แล้วก็มีค่าแรง
โอ้มึงก็จะเอาแต่ค่าแรกมึงเชี่ยอะไร
ไปเอามา
แล้วกูจะถ่ายคลิปเนี่ย
ไปเอามา
อยู่ตรงหน้ารถอะตรงกลางอะ พ่อกูน่าจะอาการหนักแล้วแหละ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว หนัก
กูก็ว่างั้นแหละโอ้ยเชี่ย กูต้องถอยไปอีกไกลขนาดไหนเนี่ย เพื่อจะได้หน้าปกแค่แบบอันเดียวอะ อืม อ่าบล็อกดินไปไหนหมดวะทำไมกูไม่ไอ้นี่ในกล่องทำไมกูต้องมานั่ง ต้องมาวิ่งเพื่อเก็บของ เออกูหาในกล่องก็ได้ แล้วเวลานี่กูก็ต้องตี โอเคมุมปานี้ได้อยู่ แป๊บนึงนะ
กูทำไปทำมามันจะกลายเป็น ลานกว้างแล้วเนี่ย
ใช่ มึงเคยไปโลตัสใช่ปะ
ด้านบนอ่ะ
มึงเคยไปโลตัสไหม
ฮะ
โลตัสตรงแถวแถวโรงเรียนโลตัสหรือว่าอะไรวะบิ๊กซีไม่ใช่สิมันก็ต้องเป็นโลตัสสิตรงนั้นน่ะ
เคย
ใช่ตรงนั้นแหละโลตัสอะ แล้วตรงลานกว้างข้างบนมันเหมือนแบบ ข้างบนเนี้ยเลยอะที่มึงสร้างเนี่ย
เออ นี่คือความสร้างสรรค์
เออกูต้องการเหล็กโอ้โหเหล็กเยอะมากเลยอะ
อ๋อนี่มึง AFK ไปนะของโคตรเยอะ
ใช่แล้วกูเก็บ
จริงๆเยอะกว่านี้อีกแต่กูเก็บไปแล้วนิดหน่อย
อ๋อ ให้ดินมันไอ้นี่ก่อน โอเคเหลือบล็อกเดียวละ
นี่คือบ้านของพี่ตอมเหรอ
ถ่ายรูป ความหนึ่งกูต้องถ่ายรูป <laughs> กูขอตัวถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปแล้วมันได้อะไร
โอเค
ถ่ายรูปไปทำหน้าปกไง
ทำหน้าปกทำไม
เอ้า กูเอาไปทำหน้าปกมันก็ผิดแล้วอะ
ใช่มันผิด
โอเคกูฝากไว้ที่มึงเนี่ยแหละไอ้ฮาร์ด
โอเคเพื่อนเพื่อนจะได้
ไปดำ
โอเค
โดนตำรวจจับ แต่
เกี่ยวอะไรกับโดนตำรวจจับอะ
เพื่อน
ทำไมขุดใต้น้ำไอเนี่ยทำอะไรใต้น้ำแล้วมันแบบ ขุดช้าชิบเป่งอะ
ชิบหายเลย
เออ
หรอ
เวลากูแค่จะขุดบล็อกอันเนี่ยบล็อกดินใต้น้ำอะหรือว่าที่มันแบบขายังอยู่ในน้ำอะไรบ้างเนี่ย มันก็จะแบบขุดช้ามากๆอะ
แล้วถ้าสายล่ะ
อ๋อใช่
แม่งกูเกลียดมากเลยเมื่อกี้กูไปขุดมาตายเลย
แล้วเพื่อนเก็บของที่เดิม
มันต้องมี มันต้องมีที่ขุดดินอะ
น้องก็จะบอกว่าเพื่อนไม่ได้
ก็ไวอะ
ถึงจะไว
ก็ไวแต่ก็แบบช้ากว่าเดิมอะ
แต่ย้ำว่า ต้องเป็นอันทองเท่านั้นถึงจะ
พ่อบอยหัวเราะกับใครวะ
อ๋อ กูก็ไม่รู้สิ <laughs> พ่อกูหลอน
คุยกับคนเดียวมั้งสงสัยแบบเคยเห็นป่ะพ่อบอยคุยกับคนเดียวได้นะเคยเห็นป่ะตอนนั้น
ไม่ไหวเลย
เคยบล็อกดินอยู่นี่โอเคเดี๋ยวจะขยายตรงนี้กัน ไอ้ฮะบอกว่ามึงจะขยายอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้แต่กูก็ขยายไอ้นี่ไปเยอะมากเลย
ไม่ตรงนี้จะทำเป็นอันนี้เว้ย ทำเป็นสวน กูอยากได้ กูอยากได้ต้นอ้อยกูอยากเอามาทำเป็นอันนี้
ช่วงนี้โมไปเล่นมา เห็นป่ะช่วงนี้โมไม่ได้เล่นมาครับเลย
ไม่มาแป๊บนึงแล้วเพชรล่ะจะหาจากไหน เพชรจะหาจากไหนเพื่อเอามาทำโต๊ะเดินชาร์จแล้วก็เอาไว้นี่
ก่อน
เพราะตรงนี้มันไม่มีเชี่ยอะไรเลยเนี่ย มันจะจบด้วยยังไงวะ ไอชิบหาย
ไม่รู้สิ
ข้างล่างสูงมาก
มันจะจบยังไงวะเนี่ย กูว่ามันน่าจะจบด้วยความที่แบบ
ภาวนาให้มันเกิดขึ้นมา
ขอให้มันมีแล้วกัน
แล้วพ่อบอยคุยกับใครวะ
คุยกับอันนี้มั้ง
คุยกับลุงตู่
มึงจะเอาแต่ลุงตู่ไม่ได้
เฮ้ยเราเล่นเราเล่น ตั้งแต่พ่อบอยคุยกับอันนี้บ้าน
โอเคแล้วผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างด้วยผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
กูไม่รู้เหี้ยอะไรแล้วบรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้วสาวของผม